มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงค่ะได้ร่วมกับทีม U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบล ประสานภาคประชาชนและภาคเอกชน ร่วมบริจาคสนับสนุน อุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์และเครื่องอุปโภค ให้กับโรงพยาบาลในการปฏิบัติหน้าที่ช่วงสถานการณ์โควิด -19 ที่บริเวณลานหน้าห้องประชุมกาลเวกโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ละพีพันธ์กองตูม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีดรวสันต์นาคเสนี คณบดีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และนางสาวทัศนินยาเปรมเล็ก ผู้ประสานงานทีม U2T ตำบลจอมบึง มหาวิทยาลัยสู่ตำบลและคณะ ร่วมส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภค น้ำดื่ม และอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล โดยนางกาญจนาฉันทศาสตร์ เจ้าหน้าที่บริหารงานของโรงพยาบาล เป็นตัวแทนรับมอบในครั้งนี้ เพื่อเป็นการส่งมอบให้กับทางทีมแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ และประชาชนที่มารับบริการ รวมถึงรองรับการเตรียมความพร้อมให้กับประชาชนที่จะลงทะเบียน ในการรับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของพื้นที่อำเภอจอมบึง ซึ่งทางโรงพยาบาลยังขาดแคลนอุปกรณ์และเครื่องมือทางการแพทย์ น้ำดื่มและอื่น ๆ ในการดูแลคนไข้และประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ทางด้านนางสาวทัศริญญาเปรมเล็กได้กล่าวว่า ในฐานะผู้ประสานงานทีม U2T มหาวิทยาลัยสู่ตำบลของตำบลจอมบึง ที่ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลและรณรงค์ป้องกันโควิด -19 พบว่า ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงได้มีบุคลากรทางการแพทย์ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์โควิด -19 และยังขาดอุปกรณ์เครื่องมือการแพทย์ในการป้องกันโควิด -19 โดยเฉพาะหน้ากากเฟสชิลด์และน้ำดื่มในการดูแลพี่น้องประชาชน ที่จะมารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ซึ่งอำเภอจอมบึงมีการลงทะเบียนเบื้องต้นกว่า 2,000 คน โดยจะเริ่มฉีดครั้งแรกในวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ทั้งนี้ได้มีภาคประชาชนและภาคเอกชนได้ร่วมบริจาคชุด PVC อย่างดี หน้ากากอนามัย ชุด PPE ชุด PCE หมวกคลุมผมและอุปกรณ์อื่น ๆ โดยผู้ที่สนใจจะร่วมบริจาคสามารถประสานกับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจอมบึงได้โดยตรง หรือจะประสานทางทีม U2T ผ่านทางเพจ U2T ตำบลจอมบึงได้อีกทางหนึ่ง
สวัสดีค่ะ U2T ตำบลจอมบึงค่ะ วันนี้เราลงพื้นที่โรงพยาบาลยุพราชนะคะ สถานที่ก็คือหอโดมโรงพยาบาลยุพราชเพื่อรับฉีดวัคซีนโควิดค่ะ วันนี้นะคะทีม U2T นะคะได้ประสานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนของอำเภอจอมบึงค่ะ มามอบอุปกรณ์การแพทย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น PPE PVC นะคะ หมวกคลุมผม และรวมน้ำดื่มสำหรับผู้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนค่ะ ตอนนี้นะคะโรงพยาบาลยุพราชเนี่ยยังขาดสิ่งสำคัญอยู่คือเฟสชิลด์ค่ะ หากท่านผู้ใดนะคะมีจิตศรัทธาร่วมบริจาคนะคะ สามารถบริจาคติดต่อมาได้ที่โรงพยาบาลยุพราช หรือทางเพจ MU2T ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ